พ่อจ๋าเหนื่อยไหม นานแค่ไหนแล้วที่พ่อไม่ได้กลับบ้าน
พ่อไปแล้วนะ อย่าดื้อกับปู่กับย่านะลูก
พ่อ ตอนนี้ที่บ้านเราเปลี่ยนไปเยอะ ตั้งแต่มีคนมาสอนเราแก้ดินเค็ม ปู่กับย่าก็ได้ความรู้มาลองทำอะไรใหม่ๆ เขาสอนให้เราลองไถกลบตอซังคลุมดิน ลองปลูกไม้ใหญ่กันเกลือขึ้นผิวดิน แล้วก็ได้ลองคิดสูตรปุ๋ยอินทรีย์มาฟื้นฟูดิน พอทำทำไปดินก็ดีขึ้น
จดหมายรักเนี่ย
นอน
ไป
นอน
เนี่ยเนี่ย
ตอนเนี้ยปู่ก็เริ่มปลูกข้าว ปลูกผลไม้อย่างอื่นไปด้วย ถ้าพ่อมาเห็นน่าจะดีใจ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่พ่อจะกลับ โห ปู่ข้าวโตเร็วจัง
โอ้ยสอบมาแล้ว
อ๋อ
โครงการนวัตกรรมฟื้นฟูดินเค็ม น้อมนำแนวพระราชดำริ เพื่อคืนความอุดมสมบูรณ์สู่ผืนดิน คืนความอบอุ่นสู่สังคมไทย
พ่อ พ่อไม่กลับไปไม่ได้หรอ
พ่อจะอยู่ที่นี่ลูก
จริงๆนะ
จริงๆ